สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาชมมุมสวนเล็กๆตรงนี้นะคะก็จะมี ต้นไม้ ข้างบ้านของคุณยายนะคะอันนี้ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นต้นไม้ในตระกูลพลูด่างนะคะมีสองลักษณะด้วยกันในกระถางนี้นะคะก็จะมีราชินีสีทองและตัวนี้ก็จะเป็นพลูด่างอีกลักษณะหนึ่งก็จะเขียวลายๆนะคะคือไม่ใช่หินอ่อนนะคะเป็น พลูที่มีใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถ้าอยู่กับต้นไม้ตัวนี้เขาจะใหญ่ขึ้นเยอะนะคะ ลักษณะใบก็สวยงามดีนะคะอันนี้ก็คือไม้ร่มนำมาไว้ในร่มแสงรำไรตัวนี้เขาก็จะงดงามดีนะคะก็ถัดมานะคะมาดูตัวนี้นะคะอันนี้ก็คือ ไม้แดดแล้วนำมาวางไว้ในร่มเราเรียกว่าต้นนกน้อยนำโชคนะคะนกน้อยนำโชคเป็นต้นไม้ที่ชอบอยู่กลางแจ้งกลางแดดนะคะถ้าเรานำนกน้อยนำโชคมาไว้ในร่มก็จะแบบนี้นะคะใบใหญ่ๆใบเขียวๆแต่ดอกไม่มีนะคะสูงชะลูดฟอร์มไม้ก็จะ ไม่แน่นไม่สวยนะคะฟอร์มไม้เขาก็จะยืดขึ้นหาแสงเพราะว่าเขาต้องการแสงเยอะนะคะ ตัวนก ก็จะไม่ค่อยมี เพราะว่า ถ้าเจอแดดเขาจะออกดอกเป็นฝูงนกนะคะนกก็แบบนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะมีห่างๆนี่ค่ะ แต่ถ้าไปอยู่กลางแดดกลางแจ้งเขาจะออกลูกเป็นฝูงนกเป็นพวงอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้ตัวนกจะไม่ค่อยสวยถ้านำไม้ ที่อยู่กลางแจ้งกลางแดดต้องการแสงเยอะๆมาไว้ในร่มก็จะได้ลักษณะนี้นะคะถ้าเพื่อนๆวางไว้ในร่มอยู่ก็ขยับหาแดดหาแสงนิดนึงนะคะสำหรับไม้แดด ให้ศึกษาดูนิดนึงว่าเป็นไม้แดดหรือไม้ร่มนะคะไม้แดดก็ต้องนำไปไว้ที่แดดที่กลางแจ้งก็ถ้า ลักษณะนกน้อยที่อยู่ในร่มเกินไปจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างตัวนี้อันนี้คือไม้ในร่มคือวางไว้ถูกต้องแล้วถ้าอยู่ในร่มเขาก็จะสวยงดงามนะคะเขาชอบร่ม คุณสมบัติของเขาตัวฟิโลเดนดอนตัวนี้ เขาอยู่ได้สองที่แดดได้ร่มได้แดดก็จะมีสีเหลืองนิดๆนะคะแต่ในร่มเขาอยู่ได้ดีกว่าเขาจะสวยงามกว่านะคะ อันนี้ส่วนตรงโน้น ว่านนกคุ้มนะคะนกคุ้มชอบแสงแดดครึ่งวันเขาก็อยู่ได้อันนี้นะคะ นกคุ้มนะคะตัวนี้ชอบแสงประมาณครึ่งวันนะคะ ส่วนด้านนี้พลูงาช้างนะคะพลูงาช้างก็เป็นต้นไม้ในตระกูลพลูด่าง ก็จะชอบอยู่ที่ร่มๆนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้รอเลื้อย ถ้าเราแขวนไว้อย่างนี้นะคะเขาก็จะเลื้อยลง ตัวนี้ ไม้ในตระกูลพลูด่างเรียกว่าพลูงาช้างนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะ อันนี้คุณยายก็มาปลูกเอาไว้นะคะ พลูงาช้างเขาจะแตกยอดช้ากว่า พลูด่างชนิดโน้นนะคะพลูงาช้างจะค่อยๆเติบโตขยับทีละนิดนะคะ เป็นพลูที่มีขอบใบสีขาวปน ด้วยในใบสีเขียวสวยงามมากๆนะคะพลูงาช้าง ตรงนี้ก็คือวางตรงที่แสงถูกต้องแล้วนะคะส่วนด้านนี้เบี้ยเศรษฐีนะคะ ตรงนี้คือต้องย้ายจุดโดยด่วนนะคะ เพราะว่าร่มเกินไป อันนี้คือไม้แดดต้องนำไปไว้แดดกลางแจ้งเขาจะสวยงามนะคะ เขาจะมีฟอร์มที่สวยตรงนี้มาอยู่ในที่ร่มๆพอนานไปเนี่ย ตรงนี้เขาจะยืดและเปื่อยนะคะ จะ ต้องนำเขาย้ายที่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่นิกก็จะบอกคุณยายนะคะ ว่ายังไงก็ต้องนำเบี้ยเศรษฐีออกไว้กลางแจ้งกลางแดดนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเริ่มเอนแล้วนะคะ ถ้านำไปไว้เปลี่ยนที่ให้เขาเขาจะดีขึ้นนะคะ อันนี้คือลักษณะที่วางต้นไม้ไม่ถูกต้องนะคะ เริ่มไม่สวยงามแล้วนะคะสำหรับปะการังเบี้ยเศรษฐี อย่างเศรษฐีวินสันด่างต้นนี้นะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในที่ร่มๆเขาอยู่ได้นะคะ แต่ว่าด่างของเขาจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถ้านำเขาไป ได้รับแสงสักครึ่งวัน ด่างของเขาจะมีความสวยงามนะคะ และชัดเจนมากถ้าขยับหาแสงนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็มาบอกในเรื่องของไม้แดดต้องอยู่แดด ไม้ร่มก็ต้องวางไว้ในร่ม ไม้บางชนิดอยู่ได้ทั้งร่มทั้งแดด เพื่อนๆก็ศึกษาดูนิดนึงนะคะว่า ถามแม่ค้าว่าต้นไม้อยู่แดดหรือร่มหรือแดดครึ่งวันนะคะ เวลาซื้อต้นไม้มาดูแลต่อนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ นานาพันไม้บายนิตยาคงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ